วันนี้จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่คุณลูกค้าถามเข้ามากันบ่อยๆ
ข้อที่ หนึ่ง เสื้อโปโลของทางร้านมีเนื้อผ้าอะไรบ้าง
เนื้อผ้าของร้าน Happy Tee มี สองแบบ
แบบที่ หนึ่ง เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผ้านุ่ม ทรงสวยไม่ต้องรีดเป็นรุ่นคลาสสิกแบบมีกระเป๋าและไม่มีกระเป๋า
แบบที่ สอง เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมคอตตอน
เนื้อผ้านิ่มไม่แนบผิวช่วยพรางพุงได้อย่างดีรุ่น
เป็น
casual ปลายแขนจ้ำข้อ สอง ตัดรอบกี่โมง จัดส่งวันไหนบ้าง Happy Tee ตัดรอบทุก
ร้าน
แปดโมงเช้า จัดส่งวันจันทร์ถึงวันเสาร์และหยุดทุกวันอาทิตย์นะ ข้อ สาม อยู่ต่างจังหวัด ส่งของกี่วันถึงถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด
ถ้าลูก
สองถึงสี่ วัน ถ้าลูกค้าอยู่กรุงเทพและปริมณฑล หนึ่งถึงสอง วัน ข้อ สี่ สั่งเสื้อต้องเผื่อไซส์ไหม เสื้อร้าน Happy Tee ไม่ต้องเผื่อไซส์ค่ะ เพราะร้านเราเผื่อให้แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าซื้อไปแล้วใส่ไม่พอดีไม่เป็นไรค่ะส่งเปลี่ยนไซส์กับร้านได้นะ
ค่ะ
ทักหาแอดมินได้เลย
ถ้าใครไม่มั่นใจดูตารางไซส์ร้านเราได้เลย มีน้ำหนักแนะนำด้วยนะ
ข้อ ห้า มีราคาส่งไหม
ร้านเรามีราคาส่งค่ะ สั่งขั้นต่ำ ห้าพัน บาทได้ราคาส่ง สั่งครบ ห้าร้อย ส่งฟรีไปเลย
ข้อ หก ออกใบกำกับภาษีได้ไหม Happy Tee ออกใบกำกับภาษีได้ราคารวม
Happy
แวต แล้วไม่มีบวกเพิ่มต้องการใบกำกับภาษีเพิ่มทักหาแอดมินได้เลย
หากต้อง Happy Tee อยากให้ลูกค้าทุกคนแฮปปี้